สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ดตัวนักเตะพรีเมียมระดับ ระดับ ห้า หก เจ็ด นะฮะ รวมกันกว่าเกือบ แปดสิบ ใบ ประมาณเกือบ เจ็ดสิบ กว่าใบนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่ทีเดียว ก็เริ่มเริ่มมาเลย มา เปิดนี้กันก่อนครับ เพราะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็เปิดไล่ความซวยออกไปก่อนนะ โอ้โห ฟิลิปลามบวกสี่ว่ะ นี่ต้องบวกห้าแล้ว <laughs> มา คาเรนชูเบิร์กบวกสามเซสบวกสองโอเคไหมมันเริ่มมาเลยฮะ เริ่มจากนี้ก่อนครับ มันเป็นนักเตะพื้นฐานนะ ธรรมดา ธรรมดาก็รัวไปเลย ไม่ต้องสนใจมัน ฟิลิปเป้ เมโล คูรันยี่นะฮะ ธรรมดามากครับ ตัวละหมื่นมา โอ้ คาร์ลอสเตเบสมาก็โอเค ดักลัส ไมคอน ตอนที่ ระดับห้าแล้ว หกสิบเอ็ดใบ หกสิบเอ็ดใบเนี่ยนะ ดองมาโคตรนาน มา น่านไง ใบแรกก็แสงครับ เตียโกซิวา ไป หน้า ลามอส ใช้ได้เว้ย โอ้โห อเล็กซ์ นะฮะ ไม่มีแสงแล้วก็รัวไปเลยฮะ นี่ครับ แฮร์รี่เคน หนึ่งล้านหนึ่ง ต่อ ต่อ เวลูนี่ครับ หนึ่งแสน อ่า อัลโตนี่ มาซิยาว ปาติก เอฟล่า ซามูเอล เอโต้ แฮร์รี่เคนมาอีกตัว เนมันยา วิดิช วิดิช สองตัวซ้ำว่ะ ลูก้าโทนี่หนึ่งหมื่นมา มันไม่ใช่ละ หน้าลามอสก็มาฮะ อยากได้โดอ่ะ มา คอดี้อัลลาบา ต่อ มันช้าวะ โจโจ้คิเอลินี่นะฮะ สลาตัน สิบปี มาเซโล ต่อครับ ปีเตอร์เช็ค แน่ เกเรตเบลมา โอเค หกล้านหก ต่อ ฟานเชสโก ตอตติฮะ มาเซโลมาอีกตัว ดิดิเย่ ดร็อกบาฮะ เทโต้ ดิเอโก้ แม่ง ไมคอน แปดแสนสองครับ สองพันสิบ สลาตันนะฮะ มา วีดิชอีกแล้ว คาร์ลอสเตเบส ตอติ อยากได้สิบล้านขึ้นอ่ะ อยากเห็นแสงทองอ่ะ แสงม่วงมาก็ได้ ดิดิเย่ ด็อกบา พี่เจิด โอ้โห ก็จะเน่าแล้วฮะ มา มิเกลเอเซียง อยากได้ศูนย์แปดอ่ะ เขาบอกว่าศูนย์แปดโหดมาก รามอสสิบตัวมาสามตัวแล้วนะเนี่ย ไปต่อ โอ้โห หกหมื่นมาได้ไงเนี่ย โอ้โห กูดองมานานนะเฮ้ย เจออีกแล้วเหลือยี่สิบสองใบเองนะ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ อังเบียปิโลนะฮะ ไป จอห์นเทอร์รี่ ปุ๊บปุ๊บอืมคริสเตียโนโรนัลโดมาผิดปี เลียวเนลเมสซี่ก็ผิดปีครับ โอ้โห เล็ดเป็ด เจอราด โคลเซ่ มิเกลเอสเซียงอีกแล้ว อาเยนร็อบเบนนะ ถูกชิบหาย เวน รูนี่ วิดิชศูนย์เก้ามาเยอะมากแล้วรัวเลยแล้วกันสิบใบสุดท้ายแฮร์รี่เคน ฟิลิปลาม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โคลเซ่ จอห์นเทอร์รี่ เอโต้ โคลเซ่แสงมาหน่อยดิ คอสตา ปีโล หน้าพอปักบามา ต่อไปสุดท้ายสลาตันศูนย์เจ็ด โอเคอยู่ฮะของฟรีอะแต่ดองมานานมันก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะแค่แค่เนี้ย <laughs> มาห้าใบครับ ระดับหกห้าใบไปมันต้องดีกว่าศูนย์ห้าดิเออระดับมันต้องดีกว่าระดับห้า เธอเช็คมันดีกว่ายังไงวะ เลวาน ต่อที่
History is turning into a white-knuckle ride for sure.
ริคาโดกาก้านะฮะ ต่อครับ
And things are going to get worse,
ปุ๊บ ปีเตอร์เช็คศูนย์เจ็ดถือว่าเป็นปีที่
apparently much worse.
เหมือนจะโหดที่สุดของเช็คนะ ปุ๊บเวนรูนี่นะฮะโอ้
We are closing distance with the first moments of true human civilization.
โห มา ระดับเจ็ดหนึ่งใบ ต้องขอดีๆหน่อยแล้วกันนะ
But it's not a sure thing.
มา
It rests in our hands, as it always has.
โอ้ พี่ เจิดมาผิดปี เอ๊ะเปิดแม่งเลยดีไหมเนี่ย
So it all went for this.
ก่อนนะ
It will all be made clear
เปิดเลยแล้วกัน ตอเลสโอ้โหมาได้ไงวะพับ
in the lifetime
สามร้อยมันจะมาได้ยังไงไป
of most of us.
ฟึบนั่นไงเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เศษนะ เปิดเลยแล้วกัน
You simply
มา
must push forward, push forward, push forward.
ไป ฟึบวิลเฟรดโบนี่ เปิดให้หมดเลยฮะ <laughs> ขี้เกียจดองมาละเสียความรู้สึก ฮิลตัน กุนอเกวโร ชวาสไตรเกอร์ เปิดกากาไปก่อนนะฮะ ไป แดนนี่ซิมตัน วิลเลียม โซคราติส ตอนที่มา เปิดมันให้หมดอะ ไป ปุ๊บ มาคอสโรโฮ นาเซอร์ชาร์ลี ตอนที่ อะไรดีวะ เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจ เท่าไหร่มั้ง ไป โอวิลิเยชิรูนะฮะ บาเดส โกเมส เจโรมโบเต็ง มา ตำนานมา จอร์แดนเฮเดอร์สันนะฮะ แล้วก็จีอันลุจิบุฟฟอน ตอนที่ สองร้อยสปี ไป โอ้โห ห้าพันสาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยอดเลยครับ เอ็นโกโลกองเต้นะฮะ ใช้ได้ครับ เล่นเล่นดีนะฮะ ตัวจริงนะ ไม่ใช่ในเกม ฮูโกโยลิส ดาบิดลุยส อ่ะ ชินจิอากาวะห้าแสนเลยเหรอวะ แพงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ค้างอะไรอ่ะ จอห์นโอวิมิเกล เทพมิเกล ตอนที่ โบเบส ไป โจโค แล้วก็นี่เลย ไป อังเดรอาชาวิน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ฮะ ท็อปห้าสิบ ปีสองพันสิบเอ็ด สลาตันบวกห้ามา ป้าง แชร์บินโยครับ หนึ่งล้าน โอเค ต่อกันที่ หนึ่งล้านสองแสน เอดิสัน คาวานี่ นี่แสงมารัวๆเลยนะ อ่ะ แสงตัว มาริโอโกเซ่ มันมันได้แค่บวกสองวะ อืม หมดแล้วเนี่ย ลองเปิดเพลินๆ ปีศูนย์เก้าครับ ไม่น่าจะมีอะไรดีอะ ไปเลย นี่ไงฮะ ฟิลลาม ตอนที่ นี่เลย เบสห้าสิบคละปีครับใบแรกมา นี่เดลอสซี่ฮะ น่าจะมาศูนย์แปดแดง ถึงจะโหด ต่อ โอ้โห ต่างกันมากอะ ล้านมาสองหมื่น เอฟเป็ด มา หกใบฮะ ลุย อังเดรียปีโลบวกสอง ต่อไป เฮ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะ <laughs> ไม่ได้หวังเลยนะเนี่ย แพ็คนี้เนี่ย โอ้โห เนม่าบวกสอง สิบเอ็ดล้านนะครับ ถือว่าใช้ได้ ไป ปีโลมาอีกละ มึงมาบ่อยไปอ่ะ มึงเอาเนม่ามาอีกตัวดิมา ถ้ามึงแน่จริงอ่ะ มา โอ้วีดิชบวกสอง เอาเวสบวกสามครับ แล้วก็ไปสุดท้าย มา แกเรตเบล สิบ ยูมาก็คงดี เบสสิบครับ มา บูเบสมา ฮู้เหลือแค่สองใบ ลุย นี่ หนึ่งล้านเก้า เวลูนี่ ต่อ เบสสิบเหมือนกันครับ แต่อันนี้จะไม่ลุ้นวัวเบสนะ ได้ตัวอะไร มาดูกัน ใบสุดท้าย มา หนึ่งล้านเก้าครับ ดีดีเย่ด็อกบ้า โอเคหมดละ พอมีอะไรให้ตีบวกเล่นไหมเนี่ย ฟิลิปลามบวกสี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีว่ะ ดูตลาดหน่อยฮะ เหมือนจะเปิดได้ฟิลิปลามใช่ไหม ไหนวะ นี่ไงฮะ ฟิลิปลามบวกสี่ มา มาตีบวกห้าเล่นกันดีกว่า โอเคส่งท้าย
History is turning into a white-knuckle ride for sure.
ส่ง ส่งท้ายทุย ส่งท้ายคลิปกันหน่อย ฟิลิปลาม
Things are going to get worse,
ไหนวะ
apparently much worse.
นี่ อ้าว
We are closing distance with the first
อ๋อ นี่ฮะ มา
moments of true
บวกห้าฮะไปเลย
human civilization.
โอเค ก็
But it's not a sure thing.
ปีส่งท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็
It rests in our hands,
อย่าลืม
as it always
อย่าลืมผู้ดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะฮะ ปุ่มแดงๆครับ กดปุ่ม ปุ่มติดตามสีแดงๆ
So it all,
อย่าลืมกดให้กัน โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูอีกครั้งนะ
it will all be made clear in the lifetime of most of us.
ไปแล้วฮะบ๊ายบาย โอเคแล้วครับ อันนี้ก็ใบสุดท้ายละ แพ็ครวมปี ดับเบิลยู ซี Best สามสิบ น่าลุ้นอยู่นะปีนี้ เวียร่ามา มุลเลอร์มาก็ โอ้ ใช้ได้ โอเค ลุย มา ไปครับ ใบสุดท้าย